สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักในการปลูกบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้พี่น้อยจะมานำเสนอนะคะ การชุบชีวิตบอนสีด้วยขวดเก่าๆหรือแก้วน้ำนะคะ อันนี้พี่น้อยลองทำมาแล้วได้ผลนะคะ พี่น้อยก็ได้ดูมาจาก YouTube จากช่องต่างๆหลายๆช่องที่ได้แนะนำนะคะ ก็เลยลองมาทำดู พอลองทำดูแล้วมันได้ผลจริงๆ ก็เลยมาอยากมาแบ่งปันความรู้ดีๆให้เพื่อนๆนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือบอนสีที่ทำใจแล้วค่ะว่ามันไม่รอดแล้วในช่วงหน้าแล้ง ใบมันยุบไปหมดเลย แรกๆก็รดน้ำแช่น้ำผลปรากฏว่าหัวเปื่อยหมดเลยค่ะ ใช้ไม่ได้เลย พอในบอมาได้ดูใน YouTube นะคะ หลายๆช่องที่แนะนำการใช้ขวดเก่าๆหรือแก้วน้ำนะคะ มาครอบไว้ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้โดยไม่ต้องรดน้ำทิ้งไว้สักพักหนึ่ง มันก็งอกขึ้นมาจริงๆ มันได้ผลจริงๆนะคะ อันนี้จะให้ดูนะคะ อย่างยกตัวอย่างอันนี้ขวดน้ำนี่นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเราไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ เนี่ย ดินจะแห้งมากค่ะ เนี่ย แห้งมาก แต่ก็ไม่ตายนะคะ เนี่ยมันงอกขึ้นมาใหม่จริงๆ ถ้าสมมุติว่าต้นมันใหญ่นะคะ เราก็ใช้ขวดใหญ่ๆครอบนะคะ แต่หากเป็นต้นเล็กๆอย่างนี้ ก็สามารถใช้แก้วได้ค่ะ แก้วกาแฟเก่าๆนะคะ เพื่อนๆอย่าทิ้งนะคะ นี่นะคะเนี่ย จริงๆต้นนี้ก็นำไปเปลี่ยนกระถางแล้วก็ไปปลูกใหม่ได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีเวลานะคะ การใช้แก้วหรือขวดแตกต่างกันยังไง อย่างแก้วเนี่ยเวลาครอบไปเนี่ย เวลาโดนลมพัดนะคะ มันก็จะปลิวไปเลย เราจะต้องมาคอยปิด คอยครอบใหม่ทุกครั้ง แต่สำหรับขวดข้อดีคือ เราจะตัดฝา หรือจะตัดตรงปากขวดก็ได้นะคะ เวลาเราครอบไป เพื่อนๆสังเกตนะคะ เนี่ยเราสามารถขยับได้ให้ขวดฝังลงไปในดิน ทีนี้มันก็จะเกิดไอน้ำก็เหมือนการอบนะคะ แต่ต่างกันตรงที่เราไม่ต้องรองน้ำก้นกระถางนะคะ ปล่อยทิ้งไว้เลยไม่ต้องห่วงนะคะ ว่ามันจะตายมันไม่ตาย ที่มันจะตายเพราะว่ามันตายมาแล้วนะคะ หลายๆต้นที่ทำก็ตายเหมือนกัน ก็คือมันตายไว้ก่อน ก่อนที่เราจะมาทำวิธีนี้นะคะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าต้นไหนคือพันธุ์อะไร ต้องรอให้โตอีกสักพักหนึ่ง ต้นนี้น่าจะเป็นลูกไม้ ทำใจแล้วค่ะ ถ้าเป็นกระถางใหญ่แบบนี้ กระถาง6นิ้วนะคะ แสดงว่าเป็นต้นใหญ่ พองอกออกมามันก็จะกัดสีสวยเลยนะคะ ส่วนต้นนี้ ก็น่าจะเป็นอีเหนานะคะ ต้นนี้ต้นใหญ่หน่อย เราก็ใช้ขวดใหญ่ๆครอบนะคะ เพื่อนๆอย่าทิ้งนะขวดแบบนี้มีประโยชน์นะคะ เนี่ย อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่มานำเสนอ อีกเยอะเลยค่ะที่ทำแบบนี้บางต้นก็งอกบางต้นก็ไม่งอกนะคะหลังจากที่มันงอกแล้ว เราก็นำไปเปลี่ยนกระถางปลูกใหม่เราก็จะได้ บอนสีสวยๆที่เราทำใจไว้แล้วว่ามันตายนะคะ อันนี้นะคะ บางต้นก็ใช้แก้ว สะดวกดีง่ายดี แต่ไม่ดีตรงที่มัน ครอบไม่สนิทช่วงหน้าแล้ง หน้าหนาวลมแรงมากนะคะ อันนี้นะคะอันนี้เป็นสิ่งดีๆที่ นำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ <coughs> อันนี้นะคะ ท้ายสุดนะคะพี่น้อยขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้าไปติดตาม ครูน้อยบอนสีนะคะ หลายๆคนก็กดถูกใจให้บางคนก็กดติดตามให้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ พี่น้อยไปดูคลิปของเพื่อนๆยูทูบเบอร์นะคะอันไหนถูกใจพี่น้อยก็จะกดติดตามเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน อันนี้เป็นบอนสีที่อยู่ในตู้นะคะทีนี้ตู้มันเต็มก็เลยออกมาไว้ข้างนอก นี่นะคะ ฉะนั้นเอาไว้ข้างนอกมันก็งามได้นะคะถ้าเราดูแลดีๆนี่นะคะ ดินก็ ปกตินะคะ พี่น้อยจะใช้ น้ำหมักนะคะน้ำหมักชีวภาพรส กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง บางทีก็ใช้มูลวัวที่หมักเอง น้ำหมักมูลวัวนะคะ อันนี้เป็นบอนสีที่เพิ่งเอาออกมาจากนอกตู้นะคะออกมาจากในตู้ค่ะเพราะว่า ในตู้มันเต็ม นะคะ อันนี้เป็นธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้วนี่ มีลูกแล้วนะคะ อันนี้เตรียมจะผ่าหัว ก็เลยนำมาไว้ข้างนอกนะคะ อันนี้เป็นนารายณ์เรืองภพค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่า เป็นกวนอูหรือปีกกินนรีนะคะ อันนี้เป็นเพชรพันล้าน เพชรพันล้านเวลากัดสีสวยมากนะคะ พี่น้อยมีแบ่งปันนะคะมีต้นเล็กๆนะคะราคาไม่แพง อันนี้เป็น หัวใจทศกัณฐ์นะคะหัวใจทศกัณฐ์นี่โตเร็วมากค่ะแข็งแรง อันนี้ทนแดดทนฝน พี่น้อยเลี้ยงนอกตู้แล้วแข็งแรงมากเลยค่ะอันนี้ในกระถางนี่ จะเอามาปลูก3ต้นนะคะ ปลูก3ต้นเวลามันแตกก็จะงามมากค่ะ นี่นะคะ อันนี้หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างนะคะ พี่น้อยลองทำแล้วมันได้ผลก็เลยมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ก็ต้องขอบคุณยูทูบเบอร์หลายๆช่องนะคะ ที่ให้คำแนะนำดีๆ จนมาทำตามแล้วก็ประสบผลสำเร็จ ทำให้เราได้บอนสีสวยๆกลับคืนมาอีกหลายต้นเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นตู้อบบอนสีของพี่น้อยที่ในตู้นะคะ ที่ให้ทายปัญหาว่าในตู้อบเนี่ย มีต้นไม้อยู่กี่ต้น ก็มีเพื่อนๆทายถูกมานะคะว่ามีทั้งหมด 530 ต้น อีกคนนึงตอบ 540 ต้น พี่น้อยก็ให้รางวัลนะคะ เพราะว่าถือว่าใกล้เคียง เดี๋ยวคราวหน้าพี่น้อยจะมีปัญหามาให้ทายอีก คอยติดตามนะคะ แต่รับรองว่าปัญหาครั้งหน้านี่ง่ายมาก ง่ายมากจนชนิดที่ว่าใครตอบถูกก่อนก็จะได้รางวัลก่อนนะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปนะคะ พี่น้อยจะมาถ่ายทำให้ดูแล้วก็จะให้ทายปัญหานะคะ จะมีบอนสีสวยๆเช่นกันสำหรับคนที่ได้รับรางวัล พี่น้อยไม่คิดค่าจัดส่งนะคะ จะส่งให้ฟรี คนที่ถูกมีอยู่จังหวัดอ่างทอง1คน แล้วก็จังหวัดสระบุรี1คนค่ะ พี่น้อยก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชม แล้วก็มาร่วมสนุกด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณหลายๆท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม ก็เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะคะ หวังว่าจะคอยชมคลิปต่อไปของพี่น้อยนะคะ ท้ายสุดก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ